สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูตินะครับจะมาสรุปเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามม สอง เนาะ อ่ะเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะครับ มาดูกันก่อน การแยกตัวประกอบพหุนาม การแยกตัวประกอบพหุนามคืออะไร การแยกตัวประกอบพหุนามคือ การที่เราจัดรูปของพหุนามใหม่เนี่ยให้อยู่ในรูปของผลคูณ อ่ะ ปกติพหุนามมันเป็นรูป สมมติว่านี่คือพหุนามเนาะ เราจัดรูปมันใหม่กลายเป็นผลคูณ โดยเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ จะยกตัวอย่างให้ฟังก่อนคือ เราจะเริ่มจากหลักการคูณก่อน อ่ะ สมมติว่าเรามีตัวพหุนามสองอันเนี่ยมาคูณกัน เอาเป็น อ่ะ เจ็ด เอ็กซ์ บวก สาม วาย คูณกับ ห้า เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย แล้วกัน ทีนี้เวลาคูณเราทำยังไง เวลาคูณเราก็กระจายเข้าไปทีละตัว ถูกไหมครับ นี่กระจายเข้าไป จะกลายเป็น สามสิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ วาย บวก สิบห้า เอ็กซ์ วาย ลบ สิบสอง วาย กำลังสอง ทีนี้เราก็จัดรูปใหม่เป็น สามสิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ ยี่สิบแปด บวก สิบห้า ได้ ลบ สิบสาม เอ็กซ์ วาย ลบ สิบสอง วาย กำลังสอง เนาะ อ่ะ พอมันได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ แสดงว่าในทำนองเดียวกันเนี่ย เราสามารถแยกตัวประกอบได้ สองวงเล็บ คือจากตัวเนี้ย เนี่ย เราสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้สองวงเล็บ เราสามารถแยกตัวประกอบของ สามสิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบสาม เอ็กซ์ วาย เนี่ย ลบ สิบสอง วาย กำลังสอง ออกมาได้สองวงเล็บ คือ ชึบ สามสิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบสาม เอ็กซ์ วาย ลบ สิบสอง วาย กำลังสอง จะเท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ บวก สาม วาย คูณกับ ห้า เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย อ่ะ เห็นไหมครับว่ามันก็คือกระบวนการที่ทำกลับไปกลับมานั่นเอง ทีนี้การแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ มีหลายวิธีมากๆเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีที่หนึ่งก่อน วิธีการแยกตัวประกอบของพหุนาม วิธีที่หนึ่งคือการแยก ประกอบโดยวิธีแจกแจงนะครับ ซึ่ง วิธีนี้เนี่ยเป็นการจัดรูปให้อยู่ในรูปของผลคูณอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับ คือทำยังไงเราก็นำตัวประกอบร่วมเนี่ย ของทุกพจน์มาเขียนแยกกันนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเนาะอ่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เราจะแยกตัวประกอบของ สี่ เอ็กซ์ บวก สี่ วาย ได้ยังไง อย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้เนาะก็คือให้ เรานำตัวประกอบร่วม ของทุกพจน์มาเขียน ในนี้มีตัวประกอบร่วมคืออะไร คือ สี่ แสดงว่าเราสามารถแยก สี่ ออกมาได้ใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็น สี่ ดึง สี่ ออกมา เหลืออะไรอ่ะ ตัวเดียวเหลือ x กับ y โดดๆอย่างนี้ อ่ะ ลองข้อที่สองกันบ้าง เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ วาย บวก สี่ วาย ทีนี้ตัวประกอบร่วมมีอะไรบ้าง มีลบ สี่ กับ y กับ สี่ วาย เนี่ย เราก็สามารถดึงลบ สี่ วาย ออกมาได้ ข้างในก็จะเหลือ x อ่ะ ทีนี้สังเกตตรงเครื่องหมายดีนะครับ มันเป็นบวกใช่ปะ แต่เมื่อกี้พี่ดึงลบออกมา แสดงว่าจากเครื่องหมายบวกจะกลายเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย กลายเป็นเครื่องหมายลบ แล้ว สี่ วาย ดึงออกมาเหลือ หนึ่ง อ่ะ อีกสักข้อหนึ่งแล้วกัน เป็น mn ลบ สาม m บวก n ลบ สาม เนาะ advance ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ทีนี้ทำยังไงดี ตรงเนี้ย ตัวประกอบร่วมคืออะไร คือ m ให้เราดึงออกมาก่อน ดึง m ออกมา ก็จะเหลือ n ลบ สาม ทีนี้อีกอันนึง พี่ใส่วงเล็บให้มันเลย เป็น n ลบ สาม ซึ่ง เราจะสังเกตว่า เอ้าพี่มันไม่มีตัวไหนที่มันดึงได้แล้วเปล่า ไม่ ดูนะ ตรงนี้ ข้างหน้าตรงนี้มันก็คือหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าหนึ่งคูณกับอะไรก็ได้ตัวมันเองใช่ไหม แล้วเราจะสังเกตว่า อันนี้ก็คือ ตัวประกอบร่วมนั่นเอง ก็จะกลายเป็น ดึง n ลบ สาม ออกมาเนาะ ก็จะเหลือแค่ m บวกกับหนึ่ง เนี่ย อันนี้คือวิธีการแยกตัวประกอบโดยวิธีแจกแจง ทีนี้ เราจะไปดูอีกวิธีหนึ่งกัน ซึ่งวิธีนี้จะนิยมใช้กันมาก วิธีที่สอง วิธีที่สอง ก็คือ การแยกตัวประกอบ โดย ใช้สูตรการแยกตัวประกอบ อ่ะ โดยวิธีนี้นะครับ เราจะเน้นอยู่ที่เน้นเลยนะ เน้นเลย เน้นพหุนาม พหุ พหุนามดีกรีสอง ตัวแปรเดียว หรือก็คือพหุนามที่เราเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรเอ่ยเด็กๆ พหุนามที่เราเขียนให้อยู่ในรูป เขียนในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c นั่นเอง โดยที่อะไร โดยที่ a b และ c เนี่ยต้องเป็นค่าคงที่ และ a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ อีกอย่างหนึ่งอย่าลืม และ x ต้องเป็นตัวแปร อ่ะ ทีนี้เพื่อเสริมความเข้าใจ เราจะมาดูเขียนกระจายออกมาอีกทีหนึ่ง อ่ะ สมมติว่าเป็น ax ถ้าพี่มีวงเล็บสองอันใช่ปะมี ax บวก m เนี่ย คูณกับ bx บวก n จะกลายเป็นอะไรเอ่ย จะกลายเป็น abx กำลังสองบวกกับ anx บวกกับ bmx บวกกับ mn มันก็จะกลายเป็น abx กำลังสองบวก an บวก bm คูณ x บวก mn ซึ่งในส่วนนี้เราจะเรียกมันว่า ใกล้คูณใกล้เนี่ยใกล้คูณใกล้ บวกกับไกลคูณไกล ก็จะได้พจน์ตรงกลาง เราจะเน้นไปที่พจน์ตรงกลางซะส่วนใหญ่นี่พจน์นี้ซึ่งสูตรนี้นะครับจะใช้ได้ทั้งการคูณแล้วก็การแยกตัวประกอบเลยนะ เดี๋ยวพี่เขียนกำกับไว้ให้ อ่ะ เป็นใกล้คูณใกล้ บวกกับไกลคูณไกล เนาะ นี่สูตรนี้เลย เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างวิธีใช้กัน อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือสมมติว่าถ้าพี่ให้แยกตัวประกอบของ หก เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสาม เอ็กซ์ บวกห้า เราก็มาดูก่อนว่าอะไรกันบ้างที่สามารถคูณกันแล้วได้หก อะไรที่คูณกันได้ห้า ห้า แน่นอนก็คือมีแค่หนึ่งกับห้าใช่ไหม แต่หกอ่ะมีสามกับสอง แล้วก็มีหกกับหนึ่ง แต่หกกับหนึ่งคงรวมกันแล้วทำอะไรกับห้ารวมกันแล้วคงไม่ได้สิบสามเนาะที่เป็นไปได้ก็คงมีแค่สองกับสาม ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นสองคูณสามอย่างเงี้ย x กำลังสอง ทำอะไรดี สิบสามเกิดจากอะไรอ่ะเกิดจากสองคูณหนึ่ง บวกกับลบห้าคูณสาม x บวกกับลบห้าคูณหนึ่ง นี่พี่เขียนผิด อ่ะ เป็นลบหนึ่งเป็นลบห้า ทีนี้ เราก็แยกตัวประกอบได้แล้วก็จะกลายเป็นอะไรสอง สองทำกับอะไรดี สองทำกับ ห้า ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ลบห้า คูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นี่ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเนี่ยคูณกันได้สิบห้า ทีนี้ต่อไป อีก อีกสูตรหนึ่งคือ เราจะเรียกมันว่า กำลังสอง สมบูรณ์ อ่า สูตร กำลังสองสมบูรณ์ คืออะไรมาดูกันกำลังสองสมบูรณ์ปกติจะอยู่ในรูปอย่างนี้ก็คือ x กำลังสองบวกลบสอง x b บวก b กำลังสอง อ่ะ จะเท่ากับ x บวกลบ b ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์ ทีนี้ ดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างก็คือ x กำลังสองลบ แปด x บวกสิบหก เราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x กำลังสองลบกับสองคูณสี่เนาะ คูณ x บวกกับสี่ยกกำลังสอง ก็จะแยกออกมาเป็นอ่ะ มันเป็นลบใช่ไหมเครื่องหมายข้างหน้าแสดงว่าเครื่องหมายตรงนี้ก็ต้องเป็นลบด้วย ตรงนี้ก็เป็นสี่ เป็น x ลบสี่หรือสามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้ก็ได้ x ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้เราเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์นะครับ ต่อไปสูตรถัดไปเราเรียกว่าผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสอง คือยังไงผลต่างกำลังสองผลต่างกำลังสองมันจะอยู่ในรูปนี้ก็คือ x กำลังสองลบ b กำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ x บวก b คูณกับ x ลบ b ตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปเจอ x กำลังสองลบเก้าเนี่ย ซึ่ง เก้า มันก็คืออะไร ก็คือ สาม ยกกำลังสอง แสดงว่าเราสามารถจับให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองได้เลย ก็จะกลายเป็น x บวกสามคูณกับ x ลบสาม นั่นเองนะครับ อ่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เราจะใช้ประมาณสามศูนย์นี่แหละ แต่พี่มีแถมมาให้ คือ อ่ะ อันนี้แถมนะ special ให้เลย ก็คือ ผลต่างหรือผลบวกกำลังสามนั่นเอง เราเรียกว่าผลบวกหรือผลต่างกำลังสาม ก็จะได้ว่า x กำลังสามบวกลบ b กำลังสามเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ x บวกลบ b คูณกับ x กำลังสองลบบวก เน้นนะตรงนี้ จะเห็นว่าเครื่องหมายมันเนี่ยจะสลับกัน จะสลับกันกับตอนแรกเนี่ยเครื่องหมายตรงเนี้ย x กำลังสองลบบวก x b บวก b กำลังสอง ตัวอย่างเช่น x กำลังสามลบแปดแล้วกัน ซึ่ง x กำลังสามลบแปดก็คือ x กำลังสามลบสองกำลังสามเนาะ เราจะได้ว่า x ลบสองคูณกับ x กำลังสอง ทีนี้เครื่องหมายตรงนี้เป็นลบใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นบวก สอง เอ็กซ์ บวกกับ สี่ นั่นเอง ทีนี้สูตรสุดท้าย สูตร ผลบวก หรือผลต่างกำลังสามสมบูรณ์นั่นเอง อ่ะ มันก็จะเป็นรูป x บวกลบ b กำลังสามอย่างนี้เนาะ เราจะได้ว่าหน้ากำลังสามบวกลบสามหน้ากำลังสองหลัง บวกสามหน้าหลังกำลังสอง แล้วก็บวกลบหลังกำลังสาม อ่ะ อีกครั้งนะ หน้ากำลังสามบวกลบสามหน้ากำลังสองหลัง บวกสามหน้าหลังกำลังสอง บวกลบหลังกำลังสาม ตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปเจอ x กำลังสามลบสาม x กำลังสองบวกสาม x ลบหนึ่ง ทำไงดี เราจะสังเกตว่า เอ้ย มันเป็นผลต่างกำลัง เอ้ย กำลังสามสมบูรณ์นี่ ก็คือ x กำลังสามลบสามหน้า หน้าคือหนึ่ง หลังก็คือ หนึ่งเหมือนกัน หน้าคือ x หลังคือหนึ่ง ชึบ บวกกับสาม หน้าคือ x หลังกำลังสองคือหนึ่งกำลังสอง บวกกับอ่ะลบลบลบหลังกำลังสาม ก็จะได้เป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามนั่นเอง
ได้ยิน
อ่ะ
ได้ยิน
โอเคครับ ทีนี้ เนื้อหาของ การแยกตัวประกอบคร่าวๆก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้า น้องๆก็ควรกลับไปทบทวนเพิ่มเติมนะครับจากที่พี่ทำให้ดูซึ่งเราก็ลองหาโจทย์มา ทำเพิ่มจากสูตรพวกนี้ดูนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ